สนใจรับ หนึ่ง ชุดค่ะ ได้เลยค่ะ หนึ่ง ชุดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ เครื่องสะสมบุญ หนึ่ง เครื่องนะคะ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้นะคะ ของ moryakrajeab เท่านั้นค่ะ เจ้าแรกและเจ้าเดียวนะคะ แล้วก็จะมีหนังสือสวดมนต์มหาโชคมหาลาภค่ะ เล่มนี้นะคะ สวดแล้วปังปังปุริเย่ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันเลยค่ะ และนี่ค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือการ์ดพลังกำลังใจจากพระเดชพระคุณหลวงปู่สดและดวงแก้วกายสิทธิ์นะคะ ก็คือดวงบุญนะคะ ซึ่งเป็นบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่นะคะ ใครนะคะที่เชื่อมบารมีธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วเราก็ชีวิตนะคะ จะมีแต่ความสุขความโชคดีแน่นอนค่ะ โดยภาพนี้นะคะ เป็นลิขสิทธิ์แห่งเดียวนะคะ ในจักรวาลค่ะ ออกแบบโดยคุณบอธรรมบุตร นักบรรยายธรรมยูทูบเบอร์นะคะ ก็สามารถไปติดตามช่องยูทูบเบอร์ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับธรรมะทั้งหมดเลยค่ะ นี่เป็นหนึ่งเดียวนะคะ เพราะว่าออกแบบเองค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็ให้ติดต่อไปที่ ไลน์ โอ เอ แอท ไอ ดรัก ค่ะ โดยทุกชุดเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วนะคะ เจี๊ยบอธิษฐานมาว่าใครนะคะที่เป็นผู้มีบุญบารมี เป็นเจ้าของบุญนะคะ แล้วครูบาอาจารย์เนี่ยต้องการให้มารับเครื่องแล้วไปฝึกนะคะ ก็ให้สามารถติดต่อมาขอบูชาได้เลยนะคะ เพียงชุดละ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดนะคะ ก็เพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะคะได้เฮงๆปังๆตลอดทั้งปีค่ะ โดยของทุกชิ้นเนี่ยเจี๊ยบเนี่ยมีการสวดมนต์นะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ขอบารมีของครูบาอาจารย์เนี่ยมาช่วยนะคะ ทำให้ทุกคนที่ได้รับไปเนี่ยพบแต่ความโชคดีนะคะ พบแต่ความสุขสวัสดีมีชัยค่ะ คิดสิ่งใดในทางกุศลก็ขอให้สำเร็จลุล่วงเป็นอัศจรรย์เลยนะคะ